สำบายดี สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง มากินตำซั่วข้าวปุ้น ตำใส่แตงพี่น้อง ตำใส่บักแตงพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินนำเฮาเด้อ เผ็ดๆ พี่น้อง กินต้านโควิดพี่น้อง <laughs> ว่าไปนะพี่น้องอะไร โอ้ ถ้าขนาดนั้นมันต้องมีอันวัคซอกวัคซีนมาฉีดใส่ร่างกายนะพี่น้อง ถ้ากินเผ็ดๆ ต้านโควิดแบบนั้นนะ มาพี่น้อง มากินนำเฮาเด้อ แซ่บๆ พี่น้อง เผ็ดๆ พี่น้องจ๋า มาพี่น้อง พี่น้อง เฮาตำซั่วใส่แตงพี่น้อง ปกติเฮาสิตำใส่หมากหุ่งนะพี่น้อง นี่อันตำใส่แตง พอดีมีหมากแตงเหลือ พอดีเลยตำใส่แตง มาพี่น้อง มากินนำเฮา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องจ๋า ตำซั่วแซ่บๆ พี่น้อง ตำซั่ว ตำซั่ว แซ่บๆ พี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้อง